สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรัศพคันนะคะ วันนี้จะมาสอนการใช้ Microsoft Word สองพันสิบสาม ค่ะ อันดับแรกนะคะก็เปิดหน้าโปรแกรมขึ้นมา ค่ะ แล้วก็กดเอกสารเปล่า Microsoft Word นะคะ เปิดหน้าขึ้นมาก็จะมีหน้าแรก แทรก ออกแบบ เค้าโครงหน้ากระดาษ อ้างอิง การส่งจดหมาย รีวิวมุมมอง แทรกนะคะ แทรกก็จะมีแทรกตาราง รูปภาพ รูปภาพนี้คือรูปภาพที่อยู่ในคอม แล้วก็จะมีรูปภาพแบบออนไลน์ก็คือทางเน็ตนะคะ แล้วก็มีรูปร่างรูปร่างเลขาชนิดวงกลมอะไรต่างๆนะคะ แผนภูมิ อ่าภูมิก็จะมีให้เลือกว่าจะแบบไหน แล้วก็มีหัวหน้ากระดาษ ท้ายกระดาษ อักษร ศิลป์ ออกแบบค่ะ ออกแบบก็คือออกแบบออกแบบ PowerPoint อะค่ะ เค้าโครงหน้ากระดาษค่ะ ก็มีระยะขอบ แล้วขอบก็จะมีแล้วเราจะเอาแบบไหน การวางแนวก็คือมีแนวตั้ง แนวนอน ขนาดก็คือมีขนาด เอ สี่ เอ สาม แต่ว่าตามที่ว่าเราต้องการนะคะว่าจะแบบไหนทำงานอะไร คอลัมน์ส่วนมากคอลัมน์นะคะเราจะใช้ทำแผนผังค่ะ อันนี้ก็เป็นการเยื้องค่ะ เยื้องก็บอกว่าให้เราแบบเยื้องบรรทัดแรกก็ไปฝั่งใน ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ หน้าแรกนะคะก็จะเป็น ตัวอักษร ตัวอย่างนะคะ ก็จะมีเป็นฟอนต์ ที่เรียกว่าฟอนต์อะไร ถ้าคุณต้องการฟอนต์เยอะๆก็ต้องโหลดในอินเทอร์เน็ตเอาเองนะคะ ตัวอย่างนี้ก็ตัวหนา ตัวเอียง ตัวเส้นใต้นะคะ เส้นใต้คือเส้นใต้อักษรนะคะ นี่ก็คือขนาด ในวิธีนะคะ อันนี้ก็ลดขนาด อันนี้คือปรับขนาดเองตามที่มันมีกำหนดให้นะคะ
ประมาณกี่โมง
นี่คือสี สีก็มีสีเลือกค่ะ
คิวปวดหลัง
อันนี้เรื่องแสงค่ะ แบบมีแบบให้เราเลือกนะคะจะเอาอะไร อันนี้เป็นวิธีการใช้ Microsoft Word ค่ะ สอนที่ให้ค่ะ
ยัง เสียดายอ๋อเดี๋ยวเอานี้เดี๋ยว